สิบสอง อัครสาวก เสาหินมหาสมุทรแห่งออสเตรเลีย สิบสอง อัครสาวก คือกลุ่มเสาหินปูนโดดเดี่ยวที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลนอกชายฝั่งเกรทโอเชียนโรด รัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย เสาหินเหล่านี้เกิดจากการกัดเซาะของคลื่นและลมต่อหน้าผาหินปูนตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ล้านปี ทำให้เกิดเป็นถ้ำและซุ้มประตู ก่อนที่โครงสร้างเหล่านี้จะพังทลายลง กลายเป็นเสาหินโดดเดี่ยวที่ยืนหยัดท้าทายคลื่นลม แม้จะมีชื่อเรียกเช่นนี้ แต่ไม่เคยมีเสาหินถึง สิบสอง ต้น เสาหินยังคงยืนหยัดเหลืออยู่เพียง เจ็ด ต้น กลุ่มเสาหินตั้งชื่อตามอัครสาวกทั้ง สิบสอง ของพระเยซู เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่านั้น เสาหินเหล่านี้ยังคงถูกกัดเซาะและจะพังทลายลงในอนาคต แต่หน้าผาและแหลมหินในปัจจุบันก็จะกลายไปเป็นเสาหินต้นใหม่แทนที่ของเดิม